สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ
ทางเจ้าภาพนะครับทางไง
มาฮอดจอดถึงแล้ว โอ้
ก็เลยบ่ได้เรียนครับวันนี้ก็เดินทางมาจากพุ่นครับประมาณ170กิโลประมาณนี้พอมานี่ก็มาฮอดนี่ก็นี่นะครับ
เจอช่องใหญ่
มาเจอท่านพอสารวัตรกำนันสวัสดีครับพอ
ครับ สวัสดีครับ
เอาช่องใหญ่สัมภาษณ์
นี่ครับ พอปีกายเขาก็เคยมาเนาะ
ครับ
จ้างไว้แล้ว
แม่นครับ
ปีนี้ก็เหมือนเดิมคือบุญประจำปีมันบ่พอ
ครับ ครับ
พอสารวัตรกำนันเฮาบ้านนี้ สถานที่เฮามาจากไหนพอเว้าให้พี่น้อง FC เว้าให้ให้เฮาฟังดูมื้อนี้
สถานที่ก็ดีแห่งดีบ่มีหยังดอกเข้าอยู่ได้ชมได้
ครับ ครับผม
แห้งบ่มีจื้นบ่มีแฉะดอก
ครับ confirm จังไดก็ตั้งมื้อนี้เล่นแน่นอน
ครับเฮ็ดจั่งใดก็ตั้งครับ
เล่นแน่นอน 100%
เล่น 100%ครับ
ถ้าสถานการณ์แบบนี้
ครับ
อืม เพราะว่าเฮาได้จำหน่ายล่วงหน้าไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อ๋อ ขายบัตรไปแล้ว
ไปแล้วประมาณสองสามนี่แหละห้องท้องไปแล้วประมาณนี้แหละ
โอ้ ถ้ารองท้องไว้แล้วบ่ยากแล้วหั้นน่ะ
แต่วันนี้ก็เฮาก็ทางหมอลำเฮาก็บ่มีปัญหาเด้ ถ้าพอผู้ใหญ่ถ้าพอสารวัตรกำนันเพราะว่าสิทธิ์ขาดอยู่ก็อีพอเพิ่นผู้เพิ่
ครับ
แม่นครับแม่น
นว่าจ้างเฮาอยู่แล้ว
ครับ
เพิ่นว่า confirm จังไดก็ตั้ง
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็ตั้งมื้อนี้วันเนาะ
แม่นบ่พอ
ครับ
แม่นเพราะว่าคุยกันแล้วมื้อเช้านี้
นี่ครับฟังได้อพี่น้อง ครับผมคุย
ครับอ๋อคณะกรรมการคุยกันแล้ว
เอิ้นมากำอันมาหมดเอิ้นมาหมดแล้ว
ครับผม
ครับ
หาชุมชนพยาบาลหาชุมชนผู้ช่วยหยังเอิ้นมาประชุมเรือน
ครับผม
ครับ
อืม
ผมเอิ้นมาหมดมาประชุมว่าสิเฮ็ดจั่งใดคันเกิดฝนตกก็คุยกันกับเพิ่นว่า
ครับผม
ถ้าเราอันนี้ก็คือว่าให้เฮ็ดจั่งใดเราขายบัตรไปแล้ว
ครับ
ครับผม
ถ้าบ่ลำถ้าเขามาฟังลำถ้าบ่เห็นร้าน เขาก็สิหาว่าเราหลอกลวง
อ
เอือ นี่ล่ะสำคัญเลย
ม
นี่ล่ะคันเล่นบ่ได้อีหลีหมู่มาฟังลำมาเห็นร้านมาเห็นเวที
จังประเมินกันว่ากันอีกรอบหนึ่ง
จั่งว่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
รอบนี้ขอให้เห็นเวทีหมอลำรถหมอลำมาตั้งก่อน
แม่นครับแม่นแม่นครับ
ครับผมนี่แหละครับ confirm แล้วเพิ่นประชุมกันเรียบร้อยนะพอเนาะ
ครับครับครับ
ปฏิว่าเขาลวงลวงหลอกเลยเนาะหลอกลวงว่า
ครับคันเกิดว่าถ้าเรา
อืม คือว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะครับ
ขืนสัญญากันปึ๊บ
ครับผม
รถหมอลำก็บ่ได้มาตั้งเวที
ครับผม
เขามาเบิ่งหมดทั่วประเทศไทยมาบ่เห็นเวทีตายหมู่ไปจ้างครับ
ครับผม
ครับ
ผู้นำนี่ตายเบิดเลยครับนี่
จ่ายหมู่ขายบัตรอีก
แม่นครับแม่นครับ
แล้วก็ปีหน้าสิไปหาป้าป้าตรงนั้นตรงนี้เขาก็บ่เหลียวเบิ่งเลย
อืมอันส่วนแม่นครับส่วนนั้นเนาะส่วนรายละเอียดตัวนั้นเนาะ
แม่น ครับครับ ครับ
แต่ส่วนนี้คือท่านสารวัตรกำนันอีพอสารวัตรกำนันว่า confirm แล้วประชุมเรียบร้อยแล้วว่าจังไดก็ต้องตั้ง
ครับ จั่งใดก็ต้องตั้งมื้อนี้
ครับผม อืม เพราะว่าปีกายเขาเคยมาพี่น้องอันเนี้ย
ครับครับครับปีกายนี่ก็คนล้น
คนนี่ล้นครับ ปีกายนี่
แต่ว่าปีนี้คิดว่าสิล้นกว่าคันบ่
เออ
อากาศดีๆหลายกว่าปีกายนี้
แน่นอนครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
พี่น้องพี่น้องมื้อนั้นเตยลากคนนี่มักหลายพี่น้องอันเนี้ยคนเนี่ยปีกายเนี่ยบ่มีแนวนี้ปีนี้ก็หวังว่าคือสิปลอด
ครับครับ แต่ว่าก็คือว่าบ่มีหยังดอกอากาศมันแปรนดี
ครับผม ปู
ท้องฟ้าก็แปลน
ปูรักษาเพิ่นดี
ครับ
ทางนี้
ไปเว้าเพิ่นพวกเรามาลงก็สร้างปากสร้างเว้า
ครับผม ครับผมไอ้พอสารวัตรเป็นคุยโทรศัพท์กับพี่น้องเป็นหนึ่งนะครับนี่ครับพอมัน
ครับครับ
confirm เลยครับพี่น้องคือจังไดก็
สถานที่เนาะ
ทีมงานเท่ากับมาแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งกับแวะแวะแวะ
ครับ
เอ๊ะเอาไปเช็กอยู่วัด
อยู่โดมก่อน
ครับ
นั่นแหละ
พอประเมินสถานการณ์แต่ทีนี้แอดมินผมมาหนางานผมมาหนางานแล้วมันมาฟังจากปากพ่อเจ้าภาพ
ครับ ครับ
พอสารวัตรกำนันซิดขาดอยู่ก็เพิ่นแล้ว
โอ้ยหยังกินอยู่วัดพู้น
เพิ่นว่า confirm นั่นอย่างนั้นแหละ
ครับ
คุยกันกับอั่นหมอลำอยู่คุยกับหมอลำอยู่
ตามนั้นครับ
เพิ่น confirm แล้วสถานที่
เพิ่น
นะ
ประมาณนี้ครับ
เอ้ยจั่งใดเพิ่นสิมาสอบ
สถานที่ประมาณนี้แหละ
จังไดก็ต้องตั้งครับ
คุยกันอยู่วัดนั่นล่ะไป
ครับ
เพราะว่าเพิ่นได้ขายบัตรล่วงหน้าไปแล้วและอีกอย่างคือ
เขาก็เขาก็สิว่าเพิ่น
เพิ่นย่านอัน เฮาตัวหมอละ
บุญบ่อยู่พุ่นเขาว่าบุญอยู่วัด
มวยล้มต้มคนดู
อา
นี้เขาสิว่าล่ะ
เออเพิ่น เพราะว่ามันบ่เคยมีสาวน้อยเฮาก็บ่เคยมีแล้ว
ครับ
จังไดก็
ปีที่แล้วเรามาเราก็ตั้งทางพี้
สิทธิ์ขาด แม่นปีกายบ่มีหยังเด้
ครับ
เบิ่งกันเวทีเพิ่นอยู่
ปีนี้มันนิดหน่อยอุบิเหตุนิดนึง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็คือว่าล่ะพี่น้อง
เบิ่งเวทีเพิ่นอยู่
เพิ่นก็อยากฟังเฮาเนาะเพิ่นตั้งใจอยากฟังเฮานั่นแหละอยากเบิ่งเฮาแหละสาวน้อยน่ะเพราะว่าสองปีซ้อนนี่ยากเด้พี่น้อง
แม่น แม่นครับ ครับ
นี่ถ้าบ่อีหลีหรอเนี่ยเพิ่นบ่เอาเอาเฮาสองปีซ้อนเด้
ครับ
ถ้าบ่อีหลีหรอเนาะพ่อ
ครับครับครับก็ย้อนมันติดใจแล้วก็ได้จ้างสองปีซ้อน
นั่นเห็นบ่
ครับ
คิดว่าคันมันปีนี้เบิ่งคนก็คิดว่าปีหน้าก็สิ
นั่น
ต่อพู้นแหล้ว
ฟังไป
อ๋อ
สมาซอยหมอลำบ้านเฮาเนาะ
ครับครับ
ครับ
เทิงลูกหลานก็อยู่นำเพิ่น
นั่น
ครับ
บอกมัน
เห็นบ่น่ะ
อ๋อมีลูกหลานอยู่
แม่นแม่น
นำ
อืมจังว่ากัน
ผู้ใดแล้ว
บักกันกะเทยงิ้วนี่งิ้วอีงิ้วลูกผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
โอ้ผมพูดแล้ว
ลูก
เออนั่นล่ะ
ผมพูดแล้วผมพูดแล้วลูกผู้ใหญ่บ้านผมพูดอยู่
แม่น
ครับ
อีนางนั่นพูดอยู่บ้านนี้พี่น้องครับฟังไว้นะครับเนี่ยพอสารวัตรก็โอเคเลยพี่น้องเพิ่นเว้าดีเด้อเพิ่นบ่มีหยังไดเลย
ครับ
ว่าแต่เห็นรถหมอลำมามา
ครับ
มาตั้งให้ก็โอเครถไม่มีปัญหา
เพราะว่า
ทุกอย่างก็สัญญาสัญญาก็เตรียมไว้ให้เบิดเนาะน้ำนะตามท่าน้ำหยังเนาะ
ครับครับผมผมสั่งไว้ให้หมดแล้วผมเป็น
อืม นี่ครับพี่น้อง
เหลือตั้งแต่ปลาล่ะบ่นานเอามาส่งตั้งแต่แต่ปลาเด่น
ครับ
ปลาผมก็สั่งไว้แล้วน้ำผมก็สั่งไว้แล้วน้ำเขาสั่งไว้ว่าลงไว้นี่ไว้ลงไว้พุ่น
บ่ยากพอ ครับ ครับผมพี่กายก็อยู่ทั้งนี้นะครับรถขั้วอยู่นี่นะครับ
ครับ แม่นผมสั่งลงให้หมดแล้วแจกข้าวสารผมก็สิไปซื้อมาแล้ววาน
อืม
ครับ
พอ
สามสอบ
ผมลืมถามหน้างานลอยเศร้ามันบ่
ครับ
นี่ลอยเศร้าไหมครับนะ
หน้างาน ร้อยซาว
บัตรหน้างานลอยเศร้าได้อพี่น้องเด้อคุ้มนี่ดอกนี่แดดก็มีแดดเปรี้ยงแล้วครับแดดมาแล้ว
อ๋อบ่ตกครับบ่ตกมื้อแลงบ่เฮ็ดใดก็บ่ตก
โอ๊ยถ้าแดดเปรี้ยงจั่งซี้แป๊บเดียวดินแห้ง
แม่นอืม
ปูสาดปูเสื่อได้
ที่ว่าจังไดก็สร้างอีพอสารวัตรเพิ่นว่า confirm ว่าตั้ง
แม่น
แต่ใดเขาก็ต้องตั้งมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็แตกฟึ่มๆมาแล้วครับพอเดี๋ยวที่ไม่เที่ยงมากะจักหน่อยก็รบกวนอีพอกันนั้นมามาอีกรอบเด้อครับเด้อ
มาชี้จุดอีกเทื่อหนึ่ง
ครับครับกำนันกำลังเช็กบัตรอยู่
มาบอกอีกรอบหนึงครับผม
แล้ว โทรบอกผมให้ผมมาเคลียร์ทางนี้ก่อน
เดี๋ยวผมที่นั่นได้พอเดี๋ยวผมแล้วผมจะขอเบอร์พอไว้เดี๋ยวผมจะโทรบอก
ครับครับครับ
ให้พอพออีพอกันยากหลายอยู่
โอ้ยยากแล่นหมดแต่เมื่อคืนบ่ได้นอน
ครับ
ทางพู้นก็งานบ่
เอ่อก็
นี่แหละครับงานตัวนี้
เพิ่นสิเปิดงานอยู่พู้น
โอ
อ๋อ เปิดงานอยู่ฝั่งพู้นฝั่ง
อยู่อยู่วัดพู้นอยู่วัดพู้นแม่นอยู่ฟาก
อบตพู้นน่ะ
อืม
หนองพู้นหม้องสิเปิดงาน
ครับ อันนี้งานบุญ
บัดนี้หมอลำมาลงพี้ทุกปี
ครับบุญประจำปี บุญ
บุญ
บุญประ
บั้งไฟเพิ่น
ประจำปี
จำปี
ทุกปี
บุญประจำ
ครับ
บั้อ๋อ
ปีกายนี่อยู่วัดพี่
แมน
อา
ปีนี้เอาอยู่วัดนั่น
แมนครับ
ปีหน้าสิอยู่วัดนี้
อ๋อ
แต่มาเรียนอยู่นี่
อ๋อ
มาเล่นอยู่หม้องเก่า
ครับ
อ่านี่ครับพี่น้อง
ปีหน้าปีเล่นที่แรกนี่เอาบักบอยมาลงนี่
ครับผมของใจกันลอยเนาะ
ครับ
แม่นใจเกินร้อยมาลง
รอบปีกายเนี่ยเป็นสาวหน่อยเฮาปีนี้ก็
ครับ
สาวน้อย
เป็นสาวหน่อยถือว่าเป็นบุญเป็นคุณตัว
ปีนี้ก็สาวน้อยปีหน้าก็
ครับ ปีหน้าก็สาวน้อย
ฟังเบิงฟังเบิงเพิ่นว่าให้
สาวน้อยครับ
อา
ประเมินสถานการณ์แต่ว่าคิดว่าสิยังมาหาบอดหลังหานอยู่ดอก
โอ้ยมาอยู่นี่ซุปีฮะ
ตั้งแต่ว่าแม่นตั้งแต่สมัยอีพอเฮาหั่นบ่
แม่น แม่นแม่นครับ
อีพอสงกรานต์นะเพิ่นบ่
ครับครับ
นานเพิ่นว่าน่ะพี่น้องเอาขอบคุณอีพอสารวัตรเด้อพอเด้อเดี๋ยวผม
ครับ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 ผมสิไปอั่น
ครับเอา
ครับผม
ๆ
เขาโทรไปเอาบัตรหมอลำเขาเอาบัตรหมอลำมาเช็กมาหั่น
โอ
โอเคครับ ครับ
้
เอา ๆ ๆ ให้ขายบัตรได้หลาย ๆ ครับอีพ่อครับ
บ้านนั่นบ้านนั่นให้เขาไปขายร้อยหนึ่งเขามาเช็กเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่
ครับเอาๆ ๆ ขอให้ร้านแตกเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับ
อีพอสาร
นั่นล่ะเบิ่งเอารถบังตั้ง
อีพอจะเข้าพอเดี๋ยว
อีพ่อสารวัตรเอาขอเบอร์เลาไว้แหน่นั่น นี่แหละครับสถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ CB มาฮอดมาถึงแล้วครับ พี่น้องครับ ทุก ๆ ปี จะมีงานประจำปีของเพิ่นนะครับ ปีที่แล้วก็สาวน้อย ปีนี้ก็สาวน้อย ปีหน้าก็สาวน้อยเพิ่นว่า นะครับ สถานที่ครับ โอ้ เป็นลานตลาดครับ เป็นลานตลาด พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมตัวตั้งร้านแล้วครับ รอเบิ่งสถานการณ์นะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็พร้อมสิตั้งร้านไว้กับเราแล้วครับ พี่น้องครับ โอ้ ห้องน้ำห้องท่า ซอมเบิ่งอยู่เด้อ ตกขี้ตมครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ